โบว์ แวนด้า เผยคำพูดลูกสาวทำน้ำตาไหล เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ และได้มีประชาชนจำนวนมากร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของปอทฤษฎีสหวงศ์ อีกทั้งทางด้านโบว์ แวนด้า แฟนสาวของหนุ่มปอ ที่คบหาดูใจกันมานั้น ก็ยังได้ออกมาเปิดตัวลูกสาว น้องมะลิ พาขวัญสหวงศ์ ลูกสาวคนเดียวของหนุ่มปอ ซึ่งในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาอยู่พอสมควรค่ะ และก็เรียกได้ว่าวันเวลาหมุนเวียนผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ เผลอแป๊บเดียวน้องมะลิหนูน้อยสามจุกขวัญใจพี่ป้าน้าอา ลูกสาวสุดที่รักของปอทฤษฎี และคุณแม่คนสวยโบว์ แวนด้าก็อายุครบแปดขวบแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ โบว์ แวนด้าก็ถึงกับน้ำตาไหล หลังลูกสาวน้องมะลิทำของขวัญสุดพิเศษให้ในวันเกิด จนทำให้นึกถึงสามีปอทฤษฎี โดยงานนี้โบว์ แวนด้าได้โพสต์คลิปวิดีโอ หลังลูกสาววาดภาพของปอทฤษฎี เป็นเงาที่กำลังโอบกอดแม่อยู่ พร้อมระบุข้อความว่า ทุกรูปของหนูมันสื่อถึงความรู้สึกของหนูจริงๆ ลิ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ Happy Birthday แม่โบ รวมถึงชื่นชมในความละเอียดอ่อนของน้องมะลิกันใหญ่เลยล่ะค่ะ